ทีเดียวเลย ทอง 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 แปดแปด
ไป
เฮ้ย ทำไมสีเงินวะ สีเงินคือ ไอ ตัวเงิน <laughs>
แปดเอ็ด ไป
ไอ้ สีเงิน เอทีโอเมก้า อี เอล โอ้ ได้อยู่นะ แต่ไม่ได้ใช้
ซาร่า ผมจะไปซาร่า <laughs> ไป
สีม่วง โอ้มันต้องต้องสีฟ้า ใครวะ บาลติมอร์ ดูมันเต้น โอเค ย่อย <laughs> อี เอฟ แอล Team of Season การันตีแอก ไป ก็ต้องม่วงอยู่แล้วแหละ โอ้ย โหม่งบอลมาเลย ก็ดีใจอะไร <laughs> ไป ไปนะ ใคร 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 โอ้ รู้แล้ว ตัว โอ้โห โอ้โห เสียเวลา อ๋อ บาย
มาแล้วลาลิก้าลองมาเยอะมากไป โอ้โห เอ็มบัปเบ้ เอ็มบัปเบ้ เอ็มบัปเบ้แหละ ทอง ทอง
แปดแปด แปดหก เอา มาแล้วหนึ่ง
เอา เอา เอ้ย โปรตุเกส ไป
แปดหก ไป โอ้ เอา โอ้ โอ้โห
สิบแปด ไป
โอ้ ไม่รู้จัก มันเริ่มมาแล้วนะ
มาสี่ก่อนเลยมา เอ แปดห้า โอ้ไปแปดหกก่อน โอ้โห แปดสิบแปด แปดสิบแปดไป อืมไม่มี แปดแปดเก้าเออเก้าสิบ เก้าสิบไป มาแล้วใครผู้หญิงว่ะ โอ้โก โปรตุเกส เออใครอ่ะโอ้นี่แล้วน่าจะได้กันเยอะแหละ โอ้โห อ้าว ไป อืมมาขวา โอเค โอ้โหวิลเลียมนี่ดอกบอลมานะ โอ้โห เตะไปไหนนะ เก้าสิบสาม Team of Season การันตีตอนนี้ลาลิก้ามันจะได้ลาลิก้าปะปะหนึ่งสองสาม มา ใคร ลาลิก้า โอ้โห โอ้โห โอ้ดู ตกปลาเหรอ เป็นนักบอลนะ ดู <laughs> อะไร อะไร <laughs> หมายสุดท้าย เอาเหอะ ไม่ได้ดีหรอก ซี เอ็ม โอ้ยาว ลาบอนต้า ดอกบอลมาแล้วเตะ โอ้
อ่ะเหลืออีกหนึ่งร้อยแปดเอ็ดถึงแปดสิบแปดไป
เออ เฮ้ย โอนาน่า ไป แปดห้า แปดเจ็ด
เอาเอาเอา
เออแปดสิบแปด แปดสิบแปด ลองดู ไป ทีเดียวเลย
เฮ้ย ได้มาหมดแล้ว